กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ เอ่อมื้อนี้มาพบกับติ้งคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่เดียวนี้ก็บ่บอกพ่อแม่กับพี่น้องก็อาจจะฮู้เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นบ้านหัวนาขึ้นกับเมืองลำพาเพราะว่ามื้อวานนี้เนาะคลิปที่ติ้งเอาลงแม่นมาช่วยเหลือแม่เฒ่าอ่าสองผัวเมียเนาะแต่ว่าเท่าที่ติ้งมาเห็นในโรงเรียนเนาะของอันนักเรียนน้องๆเพิ่นเรียนน่ะมันบ่ค่อยจะนั่นปานใดเนาะแล้วก็เห็นเด็กน้อยหั้นน่าฮักแล้วก็เพราะว่าติ้งมาวันนี้ไผก็เข้ามาลิ้นมาถามหาเนาะมื้อนี้ติ้งเอามีของขวัญไปตอนน้องๆเนาะอ่ามื้อนี้เราขึ้นไปเบิ่งน้องๆเนาะตอนนี้อาจจะแม่นเรียนหนังสืออยู่เพราะว่าอ่าสิบโมงเนาะพี่น้องสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงจึงเลิกโรงเรียนเนาะเราขึ้นมาหาน้องๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องอันนี้เป็นเส้นทางขึ้นมาโรงเรียนน้องๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดอยหนึ่งพี่น้อง จัดแถวเด้อจัดแถวจัดแถว <laughs> จัดแถวเด้อจัดแถวเฮ็ดแถวงามๆจึงได้กินขนม <laughs> นี่ฮะเอื้อยเบิ่งเด้อน้อง
แน่
จัดแถวงามๆก่อน
เฮ็ดมันงามเขาจะถ่ายรูปเขาจะไปออกอยู่โทรทัศน์พุ่น
ยับยับไปทางล่างอีกบ่ยับไปทางล่างอีกไปยับไปทางล่างอีก ยับไปล่างอีก ถอยล่างเดถอยล่างเดถอยล่างไปอีกถอยล่างไปอีกเออถอยล่างไปอีกถอยล่างไปอีกถอยล่างไปอีกเออ <laughs>
เอาดิฟัง
อานายจินสบายดีอายมาเปิดทางนี้ก่อน
นี่ฟัง เฮ้ยนะครูจะบอกเดี๋ยวนึงเนาะ
เปิดแล้วนะ
ทำลมน้ำอายเพิ่นก่อนอาย
เฮ้ยมีสัญญาเด้อว่าผู้ใดปักเขาจะบ่ให้ผู้นั้นน่ะเนาะ
ไปทางนี้ก่อน
เออผู้ใดปักหลายเด้อ
อีลมน้ำน้ำเพิ่นนี่
จะไปพูดไป
อ่าก่อนอื่นหมดเนาะอัน น้องก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้นี่เนาะก็มีแต่ของขวัญเล็กๆน้อยๆเอามาให้น้องๆหั้นน่ะ
เจ้าเจ้า
ก็สบายดีเนาะ
เจ้าสบายดี
อายเป็นหัวหน้าหมวดอยู่นี่หวะ
เจ้า
อ๋อชื่อหยังอะ
บุญน้ำ
อายบุญนามเนาะอันนี้เป็นหัวหน้าหมวดของโรงเรียนอันบ้านหัวนาเนาะโรงเรียนประถมพี่น้องจะมีอันอนุบาลจนฮอดปห้าเนาะที่ว่าเข้าโรงเรียนอยู่นี่หั้นน่ะก็
หัวนะ
นักเรียนน้องๆทั้งหมดอยู่นี่ก็มีเจ็ด เจ็ดสิบห้าคนเนาะเจ็ดสิบห้าคนเนาะก็จะมีตั้งแต่อนุบาลจนฮอดปห้าเนาะไอ้เนาะ
เจ็ดสิบห้าคน เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
เจ็ดสิบห้าคนแล้วก็เฮาก็ทำอีเฮาก็บ่ฮู้จำนวนเนาะขึ้นมาแล้วก็อ่าได้มาหาในครูเพิ่นเนาะเพิ่นว่านักเรียนทั้งหมดมีแม่นเจ็ดสิบห้าคนแล้วเฮาก็ได้ไปเกี่ยมของขวัญเนาะมาตอนน้องๆอันนี้คือบรรยากาศที่ว่าตอนสายเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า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 
ก็เฮาก็จะเริ่มอยากกินบ่ขนม <laughs> ถ้าอยากกินแล้วก็โดยตั้งใจฟังเด้อ
เด็กน้อยชนเผ่าเป็นแนวนี้แหละเนาะ
โดย <laughs> เอาเอ้ยครูเฮาเฮาแจกใส่กันเลย <laughs> อ่าบัดนี้เอ้ยจะแจกขนมเด้อแต่ว่าก่อนจะได้ขนมนี่เฮามีของขวัญเฮามีเกมมาแลกเปลี่ยนกัน เข้าใจ <laughs> เอ่อลูกลูกนับหนึ่งฮอดสิบได้บ่ ได้นับนับให้เอ้ยฟังเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้เก่งอ่ะพี่น้อง <laughs> ร้านร้านซื้อหยัง
น้ำพุด
น้ำพุทธเข้าเรียน
ปสี่
ปสี่พี่น้องปสี่เรานี่นะน้อยๆเนาะ <laughs> น้อยๆฮอดปสี่แล้ว อ่าเอ้ยจะให้ไปทีละคนเนอะให้อยู่เทวก่อนเอ้ยจะแจกให้แต่ละคนละคนเนาะอันเบื้องนั้นจะให้เอ้ยขู่มันแจกแล้วก็เบื้องนี้เอ้ยจะแจกเอ้ยซื้อติ้งเด้อแต่ว่าได้ขนมแล้วต้องตั้งใจเรียนเข้าใจตั้งใจฟังคำอ่าอธิบายของในครูเด้อพวกหลานจึงจะได้บทเรียนหูแหละห้ามดื้อ ฟังความพ่อแม่มื้อนี้ได้ขนมเราบ่ต้องขอเงินพ่อแม่มาซื้อขนมเด้อเอ้ยแจกให้แล้วเด้อ <laughs> ฟังความกันนาดพี่น้อง <laughs> น่าฮักนะเอาเอ้ยแจกนำกันเลย <laughs> อ้าว <laughs> นบได้ลูกโอ้ มามาอ้าวได้ของขวัญแล้วเฮ็ดจะได้อ๋อ <laughs> โอ้ยน่าฮักหลายน่าฮักหลายลูกอืม ตาแพงอ่ะ <laughs> ตั้งใจเรียนเด้อ เรียนให้ได้เด้อ <laughs> ถ้าบ่ฟังความมื้อหน้าเอ้ยบ่มาแจกได้ต้องตั้งใจเรียนแหละมื้อหน้าเอ้ยจะถามในครูได้ว่าถ้าผู้ใดดื้อจะบ่ได้ขนมบ่ได้กินขนม <laughs> อ้าว <laughs> ยิ้มเด้อโอ้ได้ขนมยิ้มเด้อ <laughs> เออ จื้อจื้อเซอร์บ่ จื้อบ่ จื้อแม่น <laughs> เดี๋ยวนะ อืม <laughs> อ้านบนบงามเลย
อู้กี่ กี่ขนมเส้น
ค่อยค่อยกันอยู่บ่เอ้ย บ่ค่อยวะ <laughs>
เฮ็ดแนวใดก็น่าตัวนั้น
เบิ้ลกับจับกับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ถ้าบ่ค่อยบ่เป็นหยังมื้อหนึงเอ้ยซื้อขึ้นมาให้อีก
ยังจักคน
ยังจักคนที่บ่ได้อ๋ออย่างหนึ่งสองสองคน
พอได้เถอะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดยังเจ็ดคน
สองสามสี่ห้า เออรอถามว่าตก
เจ็ดคนเจ็ดแปดอันนั้นเด้เนาะพี่น้องยังบ่ครบไม่หนึ่งเนาะมื้อหนึงติ้งไปซื้อเอามาให้น้องๆอีก
ห้าหกเจ็ด ยังสาวคน
เจ็ด
ยังประมาณสาวคน
ประมาณสักคนอ่ะ
ประมาณสามคน
เอารถถามเพื่อบ่ตกเธอเธอเธอแค่สมมติว่ายาเราเต้สมมติว่าเขาพูดเป็น
<laughs> จักจักหน่อยจักหน่อยเอ้ยซื้อขึ้นมาอีกผู้ใดบ่ทันใดแม่นยืนอยู่พิธาเด้อลิ้นอยู่ในพิธาแต่ว่าบ่ต้องรบกวนเอ้ยอายที่ว่าเรียนหนังสืออยู่ฮู้บ่
ใจเนาะ
<laughs>
บ่เป็นหยัง
โซโซขนมให้เบิ่งแด่ผู้ใดได้ขนมเอายกขนมให้เบิ่งแด่อ้า
ยกขนมขึ้น
<laughs> น่าฮักเด้โอ้ยยังพูดน้อยๆบ่ได้มื้อนึงเอ้ยซื้อมาให้เด้อโอ้ <laughs> ขนมบ่ครบกันซ้ำเนาะพี่น้อง <laughs> อืม
ยังอีกประมาณ
อ่า
ประมาณ
ได้ครู
ไล่ทั้งอยู่นอกเลยเนาะ
อืม
เนี่ยบางอันเขาก็ใช้สองอัน
ตั้งใส่สองอัน
นี่เนาะ
บางอันได้สามบางอันได้สอง
เนาะ
อ่า
ใช้บ่ทันกันเนาะ
ใส่บ่นั้น
อันนี้เอาไว้ใส่ <laughs>
เนี่ยซื้อมาเพื่อเด็กน้อยเขาอันเพื่อได้มันนึง
เออ
แล้วซื้อมาเพื่อทางนี้
บอกกันจิไปเอากันเล่นไปเอามาหาเขาเจ้ายืนอยู่นี่ทาเลย
เออ
จักน้อยผู้รับขนมก็จะให้เนี่ยเขาบอกคือบน
แตกอันน่ะอนุบาล
รอตาเด้ออย่าเป้า
ไออันเอาไม้นี่นิบเสื้อน้องน้องภาพน้อยหนึ่งเอาเนียบ
เนี่ยเขาจะไปซื้อมาแจกเขาจะชอบก็ได้ ข้าวกินเถอะได้
นี่นะ
เลย
บางนี้ผู้ดำมาที่คาดมาโรงเรียนน่ะ
ไออันเท่าที่เราเรียนอยู่นี่แม่นอันก็มีบ่อนพี่น้องทางอื่นหรือว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ่โรงเรียน
บ่อันอยู่นี่นี่ตั้งแต่ตกมาในปีนี้บ่มีเนาะเพราะว่านี่เป็นที่เป็นคลังโรงเรียนอยู่นอกแดบ่มีที่โครงการที่จะมาสนับสนุนเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในอันไหนที่มาช่วยเหลือเนาะ
เจ้า
อ่าแต่ว่าต่อหน้าไปก็สิขอขอความหวังไว้กับอันน่ะทางทีมงานตัวใดบ่ทางเฮา
โดย
ทีมงานหยังบ่
อ่าพวกน้องแม่นอันเป็นสะพานบุญช่วยเหลือ
เออ
น้องโดย
เนาะเจ้าเจ้าช่วยเหลือแต่ว่าขอฝากความหวังว่าเทื่อหน้าเนาะจะเป็นอุปกรณ์เป็นปืนเป็นเบ็กเป็นสอเนาะจะขอความช่วยเหลือให้แก่โรงเรียนของพวกเราเนาะจะได้ให้มีอันน่ะอุปกรณ์ให้นักเรียนเนาะ
เจ้าเจ้า
ก็ ต่อหน้าไปนะถ้าเพราะว่าอยู่เขตชนเผ่าแดเป็นที่โรงเรียนที่ทุกข์ยากซั่นจะเด้อโรงเรียนนี่ก็เป็นที่เก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมหลายแล้วก็
โดยโดย
บ่มีหยังบริษัทหรือว่าเฒ่าแก่หยังมาช่วยสนับสนุนนี่นะเนาะ
เจ้า
อืมแต่อันนี้มาทางทีมงานที่เฮาที่มาลงมาตัวนี้นี่ช่วยเหลือตัวนี้นี่เนาะเพื่อว่าคันว่ามีอุปกรณ์หยังต่างๆเนาะจะขอความช่วยเหลือนั่นแหละเบิ่งช่วยเนาะ
โดยโดยอาจจะว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนแหละเนาะ
<laughs> ด้านโรงเรียน เจ้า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 ก่อนการเรียนเป็นหยังนะ
อันสิ่งที่ว่าอันเท่าที่น้องเห็นนี่โรงเรียนนี่แม่นปหนึ่งก็มีแต่ห้องเดียวบ่อ้าย
เจ้าปหนึ่งห้องเดียวปหนึ่งแต่ละชั้นมีห้องเดียวห้องเดียวเพราะว่าเนี่ย
สองห้อง
ปหนึ่งห้องเดียวแล้วก็มันมีห้องควบเนาะปสองปสาม
เจ้า
ปสี่ปห้าควบกัน
อ๋ออ้ายเป็นหัวหน้าหมวดอยู่นี่ได้โดนแล้วบ่อ้าย
หาก็มาสุกนี้มาสุกนี้เจ้าอ่ามาสุก
อ้ายบ่แม่นคนถิ่นฐานอยู่นี่ติ
คนอยู่แขวงเพิ่นอยู่น่ะบ้าน หัวขัว
บ้านหัวขัวเจ้า
เจ้า อยู่หัวขัวเที่ยวไกล
น้องก็ น้องก็เป็นคนถิ่นฐานอยู่นี่คือกัน
เนาะเออ
<laughs> น้องแท้อยู่บ้านหลวง
โอ้
ก็ดีใจและพวกน้องก็บ่มีหยังหลายเนาะมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเอามาเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆก็อ่าฝากอ่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือนี่อ้ายอันความต้องการของโรงเรียนเรานี่อยากได้หยังเดะอ้าย
เจ้าเจ้า ตัวนี้นี่บ่อยากได้หนึ่งนี่มันเป็น ที่ปรินเตอร์บ่นี่เนาะอยากมีนี่เพราะว่ามันบ่ท่วงทานปรินเตอร์บ่หรือว่าเป็นคอมบ่เนาะเนี่ยจะมาเพราะว่าจะเฮ็ดอยู่ในโรงเรียนของเฮานี่นะอยากช่วยคันว่าเพิ่นใจบุญเนาะขอฝากความหวังไว้เนาะช่วยเหลือนี่นะ เป็นหีบอุปกรณ์มีเครื่องเนาะเป็นอย่างนี้
คัน คือแบบฉุกเฉินนี่เขาบ่มีโครงการอันที่ว่าอ่าช่วยเหลือเด็กจั่งซี้เข้ามาบ่มีเลยวะอ้าย
บ่มีบ่มีเออ
แสดงว่าโรงเรียนเรานี่ก็ขาดเขินหลายอย่างแรงเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าขาดเขินเป็นไฟเป็นน้ำนี่ก็บ่มีหยังก็บ่มีเจ้าบ่มี
บ่มีไฟเลยวะ น้ำก็บ่มี
บ่มี
แล้วน้องๆเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำอยากกินน้ำจั่งซี้ดูอ้าย
เอาแต่เฮือนมาลดเออเจ้าเจ้าเจ้า
เอาแต่เรือนมาเนาะ
เพราะว่าห้องน้ำมีอยู่แต่ใช้การบ่ได้มันบ่มีน้ำมีหยังนี่นะเพราะมันยากนะ
เจ้า เพราะมันบ่มีน้ำก๊อกแน่เนาะต้องได้ใช้น้ำก๊อกเนาะ
อันนี้มัน เจ้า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  เจ้า
อืมพี่น้องเบิ่งแหน่น้องๆนี่น่ารักแรงแต่ว่าคือหัวหน้าหมวดเพิ่นเว้าแหละพี่น้องเนาะ ห้องไฟอันนี้ก็บ่มีแต่ห้องเรียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อุปกรณ์การเรียนเป็นหีบเป็นซอเนาะก็บ่มีเนาะส่วนโรงเรียนก็ยังเป็นโรงเรียนเก่าแก่แม่นบ่อ้าย
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า สุดสุดโทรมหลายแล้ว
ได้พี่น้องอันนี้เป็นโรงเรียนอันนี้เป็นปสี่กับปห้าเนาะที่ว่าเข้าตึกนี้เนาะเป็นเป็นแบบเรือนเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นโรงเรียนที่ว่าบ่ค่อยจะพัฒนาแล้วก็บ่ค่อยจะสมบูรณ์ปานใดเนาะเพราะว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นที่เก่าแก่มาตั้งแต่ตั้งแต่โดนแล้วบ่ปดเพบ่ใดก็เป็นอันในครูเนาะแล้วก็เป็นหัวหน้าหมวดเพิ่นหาชาวบ้านหั้นมาซ่อมให้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นโรงเรียนเด้ เข้ามาเลย โอ้พี่น้องเด้อันนี้ดำเป็นนางในเหือนแล้วที่น้องๆกำลังเรียน ไอ้ที่ว่าเรียนอยู่ในนี่แม่นปสี่อะปห้าบ่
ทางนั้นปหาทางปสี่
โอ้ซ่อนควบกันเลยเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้พี่น้องเบื้องนี้เป็นปสี่แล้วก็ปห้าเรียนควบกันเลยแต่ว่าในโรงเรียนก็มีแต่แบบนี้แหละพี่น้องมันบ่แม่นอันโรงเรียนได้ว่าสร้างตัวลุ่มเนาะก่อด้วยปูนด้วยซีมังเนาะพี่น้องเป็นเป็นไม้แล้วก็บ่ค่อยจะนำได้พี่น้องเด้ทางพื้นก็เป็นรูเป็นปล่องเนาะก็อาจจะอันตรายต่อนักเรียนนิดนึงเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
แต่ว่าน้องๆไปมาก็ระวังเด้อเด้อย่านตกลงนี้ก็ย่านได้เจ็บเนาะ อืมในโรงเรียนนี่เนาะ พี่น้อง ก็ถ้าว่า ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะหรือว่าแม่นไผเห็นคลิปนี้ก็อยากเข้ามาช่วยเหลือก็เข้ามาหาอ้ายเพิ่นได้เนาะอ้ายเพิ่นก็เป็นผู้นี้เป็นหัวหน้าหมวดอยู่ในโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่าอ้ายสอนปสี่กับปห้าเนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ ก็น้องก็จะบ่ได้รบกวนอ้ายแล้วเด้อให้อ้ายสอนหนังสือน้องก็จะไปทางนั้นต่อ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs> ขอบใจหลายๆ <laughs> ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายตั้งใจเรียนเด้อถ้าบ่ตั้งใจเรียนมื้อหน้าบ่เอาขนมมาแจกอีกได้ ตั้งใจฟังคำของครูเด้อบ่ต้องนั่นเด้อ <laughs> ไปก่อนบ๊ายบายเรียนอยู่ไหนนี่ อ๋อ <laughs> เออ เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> อยู่ไหนก็มี เรียนเรียนเขียนกอไก่ข้อไข่บ่นี่อายยางเข้าไปทายมอมอเบิ่ง <laughs> นักเรียนอยู่อันห้องอนุบาลเฮานี่ทั้งหมดจักคนน่ะ
สาวหกคน
สิบ สองหกคนเนาะ
ปีแล้วสามสิบสอง
ไปทายมอมอเบิ่งว่าเขียนหยัง
แต่เขา กลับบ้านแล้วเนาะ ออกพักผ่อนแล้วมันบ่มา
เดี๋ยวเข้าไปทายเบิ่งว่าเขียนหยังเนาะ กดเกิบ อันนี้เป็นห้องอนุบาลเขียนเขียนกอไก่ให้เอ้ยเบิ่งเขียนเป็นบ่
ก็ไก่ให้ทำเขาเบิ้ง ก็ไก่เบิ้ง
เป็นบ่กอไก่
เออ
กอไก่ข้อไข่เด้ลูก
เห็น
โอ้เขียนงามโอ้เก่งโอ้เก่งใช่ปะโอ้เฮ็ดเบิ่งอยู่ฮะ
เออเขียนไปงาม
<laughs> อันนี้ลูกเขียนภาษาหยัง ภาษาหยังหั่นเออ <laughs> เบิ่งพี่น้องเขียนภาษาอังกฤษเขียนเขียนกอไก่ข้อไข่เนาะได้ A B C D บ่
ๆเขียนเบิ้ง
ครูเขียนบ่ลูก
A B C D หั่นน่ะ
เขียน A B C D เบิ่ง <laughs> ลานลานน้อยฮูเขียนบ่
เด็กสาเขียนเบิ้งลูก
ลานน้อยฮูเขียน A B C D บ่
เขียน A B C D ให้
โอ้เป็นแท้อายเอาเลย <laughs> เด้ โอ้ A B C D อันนี้ F ว้าพี่น้องคงเขียนแล้ว <laughs> อันนี้มองจักปีเหรอเอ่ยอะ
สี่ปี
สี่ปี โอ้เก่งหลายฮูเขียน A B C D E ฮูฮูแล้ว
เพราะว่าเอาแต่สี่ปีกับสามปีนี่
เนาะ
ถ้าเอาสามปีมันมีหลายคน
อืม อืม
สามสิบสี่สิบคน
นี่พาไปเบิ่งอันห้องทางข้างนี่เป็นห้องปสองบ่ปหนึ่ง
ปสองกับปสามแต่ว่าครูเขาเจ้าบ่อยู่
เนาะอ๋อได้อายเอา
ยังว่าเท่านาก็จะได้มาตื้อมา
ก็จังว่าจะน่าไปไปหาผู้ใหญ่ใจบุญเบิ่นเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ซอยหยังเราเขาก็จะมาอีก
ก็ยังว่าขั้นได้มาเถอะนาขอความช่วยเหลือขั้นว่าได้เขาอยากได้เกมให้นักเรียนหลินนี่
เกมวะ
ประเภทเกมเพราะว่ามันมีแต่ชนิดเดียว
ของ อันแบบนี้นี่วะเครื่องลิ้น
แล้วก็
โอ้คือสูงแท้พุ่นน่ะ
เงินโรงเรียนมันก็บ่มีเงินโรงเรียนก็เงินบริหารบ่ได้ดูเก็บน้ำชาวบ้านก็เก็บได้แต่ปีสิบสามพันเขาก็ไปซื้อเจี๊ยซื้อหยัง
อ๋อ เนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
ท่านว่าได้ก็ขออยากได้เป็นเกมเป็นหยังให้เขาเจ้าหลินเพราะว่าดึงดูดกับเจ้ามาโรงเรียนนี่
เออ เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าแม่นเอาเนาะความสนใจ
เล็กน้อยเขาเขาเขียนลายเขาเจ้าก็เมื่อย
อืมอันนี้เป็นปสองปสองปสามพี่น้องปสองปแม่นปสองปสามนี่เข้านำกัน
ปสองกับปสาม
เลยพี่น้องปสองกับปสามเข้าห้องครัวไปเลยเนาะสบายดี <laughs> เมื่อกี้ได้ขนมกินและบ่กินแล้วแซ่บบ่แซ่บบ่
คนนั้นคนหนึ่ง
ยังบ่ได้วะอ๋อมื้อนึงลงไปเอาน้ำเอื้อยเด้อยังบ่ได้เหมือนกันอันนี้เข้าปสี่บ่ปสามวะปสามอันนี้ก็ปสาม
สอง
ปสองเบิ่งนั้นปสองเบิ่งนี้ปสาม
แมน
ว้าตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
บ่ต้องขาดโรงเรียนและถ้าขาดโรงเรียนนี่บ่ได้หนังสือใด
มา
<laughs> ตั้งใจเรียนมื้อหน้าเอ้ยซื้อขนมมาแจกอีกบางทีก็อาจจะเป็นอันอื่นพู้นแหละ <laughs> โซขนมเบิ่งเดียวได้ขนมจักคนเอายังบ่กินเถอะพี่น้องอ๋ออย่าไปต้อนน้องเด้อวะเป็นไผมีน้องเด้เอาไปต้อนน้องอันนึงนะ
กูลานกู
โอ้พี่น้องอ่ะยังเอาไปต้อนต้อนน้องอีก <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศที่ว่าในครูเพิ่นบ่อยู่เนาะมื้อนี้หั้นแต่พี่น้องอันนี้เป็นปหนึ่งเลยเนาะ
สบายดีเนาะ
สบายดีนี่พี่น้องๆกำลังเรียนหนังสือพี่น้อง
ไปอยู่นี่เด้อเรียนหนังสือเด้อ
ปหนึ่ง สิบปลายคนเนาะนี่เนาะ
แม่นแล้วสิบห้าคน
สิบห้าคนอ๋อ
ห้องถือว่าคันเนาะ
เออเป็นห้องเดียว
อ๋อ กำลังเรียนเขียนเลขลบ
แคบแคบอยู่
<laughs> มื้อนี้เรียนเรียนวิชาหยังมื้อนี้วิชาคณิตศาสตร์อ๋อนี่เรียนคณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าใด
สอง
โอ้เก่งเก่งเก่ง <laughs> สองบวกสองนึกเป็นเท่าใด
สี่
ว้าวโอ้มื้อหน้าดีมาแจกขนมอีกเนาะ
ท้องบางสุดบางซองได้บ่
ซ่องท่องท่องบางสูตรได้บ่
ได้
ได้บางบางซ่องเดี๋ยวบางซ่องให้ฟัง
สองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่
อ๋อ
สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นเศร้า
ว้าวตบมือให้ตัวเองแด้ตบมือ
บางห้าดูบางห้าดู
อู้พี่น้องปหนึ่งได้ท่องบางสูตรได้แล้วพี่น้องเนาะเก่งหลาย
สอง
อ๋อ
ห้าสามสี่ห้า ห้าสี่เศร้าห้า
เขา
บวกสิบห้า
ส่วนหลายเขาฝึกไปจำมันเนาะมันนั่นน่ะก็ยัง้
โอ เก่งหลายเนาะได้จำนี้มันเขียนได้พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็น
ก็มันฝึกให้เขาเจ้าอยู่
เป็นห้องเรียนเนาะในห้องเรียนเพราะว่าห้องน้อยหลาย
ห้องขันเอาเลย
เออห้องน้อยหลายแล้วคั่นเอาพี่น้องห้องก็ยากแคบๆหน่อยหนึ่งอืม
เลยก็บ่คือรู้มันฮักเลยเด้อฮักแล้วไม่ค้ำไว้ตัวนี้
อืม
ไม่คือตัวนี้สิครับ
เออ
ฮักแล้ว
โอ้แม่นโอ้ปวกกินจะหักเนาะ
อืม
หัวขึ้นไปฮักแล้ว
คือนี่เนาะ เอออันตราย
ตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบหกโรงเรียนแห่งนี้น่ะ
เนาะ
อืม
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกว่ะโอ้ตั้งแต่ปีน้องเกิดเลยนะโอ
แม่นแล้ว เนาะ ตั้งแต่ปี้นั้นล่ะ
สาวหกปีเลยเนาะยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะอ๋ออายุการก็สาวหกปีสร้างปีเดียวกับปีติ้งเกิดพอดีพี่น้อง
เออ เออ นี่ครูกำลังใหญ่มาอยู่ปีนี้จึงมาเข้าตัวนะร่วมเวียกการพัฒนานี่
เออ
แล้วนี่ก็ยังเขียนโครงการอยู่เขียนโครงการร่วมกับบ้านแล้วก็แล้วนี่บ้านเพิ่นยังสิเฮ็ดได้เพิ่นยังมีเข้าไปเซ็นให้หาได้บ่นี่
อืม เจ้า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 
เจ้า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 
กำลังยังเฮ็ดอยู่
เนาะเอาพี่น้องเนาะถ้าว่าเอ่อผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางไลน์เนาะติ้งก็อยากขอความช่วยเหลือทำทาง
อ่า
เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ว่าเห็นคลิปนี้เนาะก็อยากให้อ่ามีอ่าน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะช่วยเหลือน้องๆคือเป็นบิ๊กหรือว่าเป็นซอเป็นปึ้มเนาะอุปกรณ์การเรียนก็สภาพโรงเรียนก็คือพี่น้องเห็นเนี่ยเนาะมันก็บ่ค่อยสมบูรณ์แบบอ่าอาจารย์เพิ่นก็ว่าโรงเรียนหลังนี้อ่าสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกเนาะปีเดียวที่ว่าติ้งเกิดแล้วก็เป็นอ่าเป็นบ่อนที่ว่าอันนั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
ยับไปอยู่ทางข้างอาจารย์
เด้อเป็นบ่อนที่ว่าแบบบ่มีการปรับปรุงไม่หยังเลยเนาะเก่ามาตั้งแต่ใดเนาะ
เจ้า แม่นแล้ว
แบบว่าเสาก็จะหักแล้วพี่น้องคือบ่อนที่ว่าติ้งไปเมื่อกี้ปสี่กับปห้าก็เป็นแบบว่าโรงเรียนโรงเรียนก็ว่าแบบก็ว่าคือเรือนเลยเนาะตัวนั้นเนาะบ่แม่นบ่อนที่พักอาศัยตัวเก่าอะ
เจ้าแม่นแล้ว เจ้าแต่ก่อนนี่เขาเฮ็ดเป็นอันน่ะเป็นเป็นสางบ่คือว่าได้ยินตอนนั้นแหละเนาะแล้วครูก็ว่ามาปีนี้แล้วก็กำลังว่ารู้ปีนี้แหละว่าเขาว่าถ้ามีว่าเป็นเป็นสางของโครงการเนาะแต่ก่อนหั้นเนาะแล้วก็จึงมาม้างเป็นโรงเรียนว่าซั่น
เป็นสร้าง เจ้า อ๋อ อืม
ตอนนี้หั้นน่ะเออมันเป็นบ่อนแต่งอาหารให้เด็กเมื่อก่อนเมื่อแต่โครงการเพื่อเด็กหั้นนะ
เจ้าเจ้า
เจ้าทีนี้เขาจึงมาม้างเฮ็ดเป็นโรงเรียนบ่มีบ่อนโรงเรียนเข้าที่เข้าให้เด็ก
อืม
มันเป็นอันนั้น
ก็ ก็เอ็นดูสงสารเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะก็ยังกำลังร่ำกำลังเรียนแต่ว่าเราก็อยากได้สุแนวสุกยูน้ำใจเนาะ
เจ้า เจ้า
อันในครูเพิ่นเว้าทางข้างเมื่อกี้ว่าอยากได้อันอุปกรณ์เป็นเกมว่ะเพื่อดึงดูดเกมแบบ
เจ้าแม่นแล้ว แม่นอันน่ะต้นตอก็อยากได้หนึ่งแม่นเกมการ ให้นักเรียนเล่นเกมแบบว่าเกมการสอนเฮานี่แหละเนาะเกมเข้ากับสื่อการสอนนี้เนาะบ่มีหยังเลยอยู่นี่บ่มีหยังเลยเนาะ
อืม เจ้า เจ้าเจ้า เอ่อ
ของเขียวเขาเขาจะเอามาให้ก็มีอยู่แต่ว่ามันมีแต่จำนวนน้อยๆเนาะมันใช้การบ่ได้
อืม
เนาะ เอ่ออยากได้เครื่องตัวนั้นแหละแล้วก็สองมาก็คือหัวหน้าเพิ่นเว้าเมื่อกี้นั่นแหละแล้วมันเครื่องเกี่ยวกับอันน่ะเป็นน้ำปรินเตอร์ก็บ่มีเนาะบ่มีทุนรอนที่ซื้อได้
เจ้าเจ้า
พอมีอยู่แต่ว่าใช้การบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีปรินเตอร์เนาะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวนี้หั้นนะปรินเตอร์ก็ใช้ก็ย้อนแหละแต่ว่าน้ำหมึกหมดแล้ว
โดยโดยโดย
เนาะใช้บ่ได้เนาะจำเป็นที่สุด
อืม
นั่นแหละสองมาก็เป็นเจียเนาะประเภทเจียนี่แหละเนาะเจียใช้เกี่ยวกับอันน่ะเข้าอยู่ในการ
สอน
เอ่อสอนติดพิมพ์นี้
เจ้าเจ้า
ขาดขาดเขินที่สุด
เจ้าเจ้าเพราะพี่น้องน้องก็ขอฝากคลิปอ่า
เนาะ
อี พี นี้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็อยากถ้าผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่า เอฟ ซี เนาะช่วยอ่าบริจาคหรือว่าช่วยคนเล็กคนน้อยก็ก็เป็นการดีเนาะเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าแม่นละ
ก็ติ้งก็จะขึ้นเบอร์โทรอำนวยการของโรงเรียนเนาะติ้งจะขึ้นเบอร์โทรไปให้แล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรของติ้งเนาะอ่าสะดวกโทรหาติ้งก็ได้เนาะโทรหาอำนวยการมันก็ได้โทรหาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพื่อเป็นการสุกยูเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่ามีโอกาสหน้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือน้องก็จะเข้ามาพัวพันนำอีกเด้อไอเด้อ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
ก็ก่อนอื่นหมดน้องก็จะขอตัวกลับก่อนเด้อ
เจ้าเจ้าขอบใจ
อ๋อกับทีมงานจะขอตัวกลับก่อนเนาะ
เจ้าขอบใจหลายๆขอบใจ
อ่าขอบใจขอบใจหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็จะได้กลับเฮือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็บรรยากาศโรงเรียนก็ในครูก็ได้เห็นมาแล้ว
ครูครู ครูครูสองคนพี่ไปทันใดหรือ
เจ้าเจ้ามื้อนึงไปเอาน้ำเอื้อยเด้อเดี๋ยวไปเอาเอื้อยนอกคันเด้อ <laughs> เอ่ออ้าวผู้ใดบ่ได้มาทางนี้ผู้ใดบ่ได้มาพี่ <laughs> เอาอย่างอันยังมีน้องๆสองสามคนเนาะเขาเจ้าถามน้ำติ้งว่ายังบ่ทันได้ขนมเทื่อหั่นนะพี่น้องเอาไปให้น้องๆกันนะเอาอะไรวะเอามามามาเอาขนมก่อนไว้อ้าวเอาผู้น้อยเด้นบเด้นบเด้ได้ของขวัญอะไรให้จะได้หนึ่งสอง
ให้ ให้ให้สอง
อ่ะกินสองทงเด้ออ้าว
อ่า
อันนี้บ่ได้เถอะวะ
ได้แล้ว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 
อันน้อยๆได้ติ เอาพี่น้องเนาะติ้งก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากคลิปไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะฝากคลิปอ่าช่วยอันอ่าช่วยบริจาคหรือว่าช่วยอิหยังก็ได้เนาะที่ว่าช่วยเหลือน้องๆได้เฮาก็ดีใจเนาะเพราะว่ากำลังกำลังเรียนติ้งมาเบิ่งก็อู้ถือว่าเอ่อทุกข์ยากแฮงเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็โรงเรียนก็คือกันจนบ่มีบ่อนจะเรียนเลยเนาะฝากคลิปไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะติ้งก็ขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญช่วยอ่าที่ว่าช่วยเบิ่งคลิปแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ติ้งเนาะขอบใจหมดทุกคนสบายดี